โอเคครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม Sainoser อ่ะวันนี้นะครับมีการอัปเดต patch เข้ามาก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับ เป็น New Summon นะครับ skill ของอุจิวะนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือมี 2 ตัวให้เลือกเลย คือคุณจะใช้อุซึมากิก็ได้ หรือว่าคุณจะใช้คือเหมือนมันใช้ฟอนต์เดียวกันเลยนะ ใช้ New Sasuke Wandering Ninja อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง skill กันนิดนึง skill แรกนะครับ Planetary Devastation นะครับ เรียกอุกกาบาตออกมาเหมือนมาดาระหรือเพนั่นแหละนะครับ ก็เป็นชิบาคุเทนเซนะ น่าจะชื่อนี้แล้วแหละ ผมก็ไม่รู้นะว่าชื่อถูกหรือเปล่าเป็นประเภท Impact นะครับ เป็นประเภท Impact Cooldown skill Level 8 อยู่ที่ 99 วินะครับ แล้วก็ใช้ mana แค่ 400 curse เท่านั้น cri 36%นะครับ เท่ากับว่าเป็นตัวละครแรกนะครับของ ulti 120 วิที่ลด cooldown มาเหลือ 99 วินะ คือไม่แน่ใจว่าซูนาเดะก็มีลดหรือเปล่า แต่ว่า เอ้ย คือซูนาเดะก็มีลดเหมือน ถ้าจะไม่ผิดก็มีลดมั้ง แต่ว่าไม่รู้ว่าลดหรือเปล่าหรือไม่ลดเนี่ย ผมว่าไม่แน่ใจนะไอยูเจเนี่ยมัน 99 99 วิก็ค่อนข้างเร็วมาก แล้วก็กว้างมาก ๆ ด้วยนะครับ เรียกอุกกาบาตออกมาจากฟ้านะครับ Curse has a mod of damage multiple time ก็คือทำ damage เป็นจำนวนมากนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง skill กันนิดนึง โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง skill กันนิดนึง action เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ skill ก็ง่ายๆว่า ก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอลองอีกทีหนึ่งนิดนึงนะครับ ลองแบบใช้นิดนึงนะว่ามันแบบระยะเท่าไหร่นะครับ ถ้าจากสมมุติว่าเดี๋ยวหา ulti ก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวลองใช้ตั้งแต่ตรงนี้นะ ว่าจะโดนถึงตรงนั้นหรือเปล่า โอเคนะ ก็มีหม้อ คือผมไม่แน่ใจว่าระยะมันน่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขอวิ่ง ใช้อันนี้แล้วกันนะครับ ระยะมันน่าจะประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ช่องใหญ่อยู่นะ แต่คือไม่แน่ใจอาจจะ เดี๋ยวนะ อาจจะเป็นแต่ช่องแรกๆ เดี๋ยวขอลองใช้แบบ ขอลองใช้แบบคนที่อยู่ระยะประชิดเรานะ ว่ามันจะโดนไหมนะครับ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอลองนิดนึงนะครับ ก็คือผมคิดว่าน่าจะเทมาด้านข้างนิดนึง ด้านนี้จะไม่ค่อยโดนนะครับ ก็คือเทมาถ้านับช่องใช่ไหมมันเดี๋ยวนี้มันใช้ปากกาไม่ได้แล้วอะเนี่ยมันใช้ปากกาไม่ได้แล้วนะ เซ็งโอเค คือประมาณว่าสมมุติว่าเดี๋ยวขอเข้าอีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง คือถ้าสมมติเทียบระยะใช่ไหมครับ ก็คือตั้งแต่ข้างหน้าตัวเขาเนี่ย จนถึงตรงนี้มั้ง น่าจะแค่นี้เองมั้ง คือผมคิดว่าเท่าระยะ naruto นั่นแหละ แต่ว่าขยับมา เพราะว่าช่องมันตรงนี้มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แบบว่าถ้านับจำนวนช่องเนี่ยมันจะแบบมันไม่ได้ตรงกลางตรงนี้มันจะเหลือใช่ปะล่ะ คือผมคิดว่ามันน่าจะอย่างนี้มากกว่านะครับ ยาวลงมา คือก็กว้างอ่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวผมลองจากตรงนี้แล้วกัน มันโดนด้านบนไหมนะ เดี๋ยวดูด้านบนไว้นะ เดี๋ยวนะ ให้หม้อมันเกิดก่อนทุกอัน เกิด ผมวิ่งมาตรงนี้ปุ๊บ ฮะ เทียบระยะยังไงเดี๋ยวว่าแม่งเทียบไม่ได้แล้วมีบอทวิ่งออกมาอย่างเงี้ย มันล็อกเป้าบอทนะ แล้วมันลำบากมาก อ่ะ ผมขออีกรอบหนึ่ง คือมันก็กว้างแหละ แต่คือมันไม่ได้โดน ถ้าเมื่อกี้ผมลองใช้ดูมันยังไม่ได้โดนถึง ไหนั้น ไหข้างบนมันไม่ค่อยโดนนะ เนี่ย ผมอยู่ตรงกลางมากๆแล้วเนี่ย เห็นป่ะ เหลือ ตรงนั้นก็เหลือนะครับ แล้วก็ดูจากเงาตรงนี้ก็เหลือนะครับ เท่ากับว่า ไม่เหลือ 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 เท่ากับว่ามันน่าจะไม่โดนข้าง คือมันน่าจะเทไปด้านข้างนิดนึงนะ น่าจะเทมาระยะประมาณนี้ จินตนาการนิดนึงนะ ประมาณเนี้ย ก็กว้างไหม ก็กว้างมากๆเลยนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้เท่ามาดาระที่แบบ ครึ่งจอแบบครึ่งจอเลยอะตัดแบ่งเลย แล้วก็ โอเค เรื่อง skill อันนี้ผม ประมาณนี้แล้วกัน รู้แค่ว่ามันกว้างมาก แล้วก็เป็นประเภท Impact เหมือนอุซุมิกิ naruto เลยนะ สัตว์หางรอบนี้อาจจะเป็น2ตัวนี้ก็ได้นะครับ คือ2ตัวนี้มันก็ Impact คู่เลยนะครับ อันนี้ก็ Impact เหมือนกัน 2ตัวนี้ Impact นะครับ แต่ว่าชีซุยจะเป็น Multiplate นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรอดูนะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น skill สายฟ้า ดาวกระจายสายฟ้านะครับ ซึ่งดีมาก ผมลองใช้แล้ว Iron Base Storm นะครับ ก็เป็นเรียก Multiplate นะครับ ดาวกระจายนะครับ ออกมาแล้วก็ทำให้ติดสถานะ Parasite เป็นจำนวนขนาดเล็กนะครับ ก็ติดช้าด้วยนะครับ cooldown อยู่ที่ 4 วิ จักระอยู่ที่ 80 curse นะครับ คี 36% power อยู่ที่ 8,020 เดี๋ยวเราเข้าไปลองดูนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ ก็คือกว้างอ่ะ กว้างเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะ 3-4 ฮิตป่ะวะ เดี๋ยวขอลองอีกทีนิดนึงนะ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง มัน เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 1 2 3 4น่าจะประมาณ3-4ฮิตนะ แต่ว่าก็ดีมากนะ ไม่ก็4-5ฮิตนี่แหละ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะ แรงแรงอยู่นะครับ ก็ ติดช้าด้วยกว้างด้วยนะครับ กว้างด้วย แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ ก็ Heavenly Hand Power นะครับ The Eye of Liner นะครับ ไม่ใช่ Liner อ่านว่า Line เฉยๆ cooldown อยู่ที่ 3 วินะครับ ใช้ 78 curse นะครับ ก็เป็นการ Blink นะครับ Interesting Move of Nearby Food นะครับ ก็คือมีการสลับที่กับในพื้นที่ถัดไปก็คือในช่องสี่เหลี่ยม ถัดไป if you can move for different area or same food ก็คือใช้ได้เฉพาะแค่ใน area ก่อน ถึงเข้าห้องในนะ ห้องที่มันเป็นห้องสุดท้ายนะครับ ในห้องสุดท้ายผมไม่รู้ว่ายังใช้ได้ไหมนะ แบบอาจจะใช้ได้แต่แบบ blink random พื้นที่หรือเปล่าอ่านอย่างนี้ นิดหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติผมอยู่ช่องนี้ใช่ปะผมก็จะวิ่งไปช่องข้างหน้าหนึ่งที ถ้าผมอยู่ช่องนี้ ผมก็จะ blink ไปอีกช่องหนึ่งอีกทีหนึ่งไว้หลบได้อย่างเงี้ย อย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอลองอีกทีหนึ่งถ้าสมมติว่าเรายืนตำแหน่งมุมตรงนี้ อ้าวแล้วเราไปตีมันทำไม ผมลืมอีก ผมลืมนะ คือเราสามารถ blink เข้าออกได้เลยนะครับ ในห้องนั้น แล้วก็ใช้ เอาไว้หลบได้เยอะมากนะครับ ถามว่าดีไหม ก็ดีนะครับ ก็ดีมากนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า มัน blink แบบ blink ไกลอ่ะ blink หลบออกจากห้องนั้นเลย สมมติว่าเราเข้าไปเจอห้องนั้นคือเจอตัวโหดๆปุ๊บเรา blink ออกมาก่อนก็ได้แบบยังไม่ต้องสู้ เรายังไม่ต้องสู้ก็ได้ แต่ว่าพื้นที่ที่ไปเนี่ยคือค่อนข้างจะ random ในพื้นที่ถัดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีกับดักอะไรอยู่ตรงไหนครับ แล้วพอเรากดอีกทีมันก็จะ blink กลับมาเห็นปะ ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ เป็น blink เลยอะแต่ว่า blink แบบข้าม map เลยนะครับ แล้วทีนี้ก็แต่ว่าแบบบางทีเราอาจจะเข้า blink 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 เข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วเจอ ulti พอดีก็ได้นะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือแบบมันสามารถ blink ฉีกออกมาได้เลย แล้วก็ข้อดีอ่ะข้อดีก่อนเลยนะ ข้อดีมีคือ blink ฉีก blink หลบ ulti ได้เลย แล้วก็ blink ในพื้นที่ที่เราไม่อยากสู้ออกมาได้นะครับ แล้วก็ไล่หลายอย่างเออหลบนู่นหลบนี่อะไรอย่างเงี้ย ข้อเสียนะครับหนึ่งนะครับ คือเราไม่รู้ว่าพอเราไปพื้นที่ห้องถัดไปแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงไหนของ map มันจะไปโผล่ตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนของ map นะครับ สมมุติว่าเรายืนตรงนี้ใช่ป่ะ เราอาจจะแบบไปอีกฟากหนึ่งที่แบบ เนี่ยเห็นป่ะ เราก็ไม่รู้มัน random นะครับ มัน random แล้วก็ ข้อเสียที่สองนะครับ คือข้อเสียที่สองเหรอ คือเราไม่สามารถข้อหนึ่งใช่ป่ะ คือเราไม่รู้ว่า กับดักมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ข้อสองมันเราไม่รู้ว่ามันจะได้พื้นที่แบบไหนครับ ข้อที่สามก็คือ ถ้าสมมติเรา blink เข้าไปปุ๊บแล้วจังหวะ ในห้องนั้นเนี่ย มันแบบปีตัวที่มันเป็นตัวละครที่มันสู้อยู่แล้วแล้วเลือดมันน้อยอ่ะอยู่ๆมัน ulti ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเราก็จบเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่านะ อันนี้เขาบอกว่าสามารถเลือกทิศทางได้ก็คือ ถ้าสมมติเราหันหน้าไปทางนี้แล้ว ตรงนี้มันมี map ไปต่อมันก็จะ blink ไปด้านนี้ จะ blink ไปด้านนี้ ถ้าสมมติว่าเราหันหน้าไปด้านนี้ มันก็จะ blink ไปด้านนี้นะครับอาทิเช่น ได้ป่าวะมันสามารถทำได้ป่าวะ ไม่น่าได้มันมีอยู่2ห้องให้ลองมันเลยทำไม่ได้นะแต่เขาบอกว่าถ้าหันหน้าไปด้านไหนก็จะไปด้านนั้นถามว่าดีไหมก็ดีมันแบบประหยัดเวลามากๆนะครับคือเราไม่ต้องเสียเวลาเดินสมมติว่าใน map สมมติว่านี่เป็น9ช่องเดี๋ยวผมพาไป9ช่องให้ดู สมมติว่า นี่คือ9ช่อง สมมุติว่านี่คือ9ช่องสมมตินะ แล้วเราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเราบิงขึ้นมาปุ๊บเราบิงขึ้นมาอย่างนี้อาจจะได้เลยก็ได้นะครับมันทำให้เรานะครับทำงานได้ง่ายขึ้นคือเราไม่ต้องเสียเวลาเดินอ้อมนะครับก็ทำให้เราแบบไม่ต้องเสียเวลาสมมติว่าอย่างบ้านนี้ใช่ป่ะเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราไม่ต้องเสียเวลาเดินอ้อมอ้อมอ้อมอย่างนี้ใช่ป่ะเราบิงข้ามไปเลยก็ได้แต่บิงตรงไหนของพื้นที่นี้ดีกว่าเราไม่รู้นะครับมันอาจจะแบบมาตรงสปริงพอดีแล้วก็เด้งกลับเด้งนู่นเด้งนี่แต่เราก็ยังบิงกลับมาได้เรื่อยๆนะก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะก็ยังรู้สึกว่าดีแต่ถ้าสมมติเลนไม่ต้องอย่างนี้คุณก็หาวิธีซับแซเอาอ่ะคือคุณกระโดดตกปุ๊บคุณก็บิงกลับมาเลยมันไม่เสียเวลาครับมันไม่เสียเวลาเลยคือก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะหรือว่านะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเงื่อนไขแต่ว่าถ้าสมมติมันอาจจะนับจากช่วงสะพานที่มันมีรอยต่อก็ได้งงปะรอยต่อของสะพานรอยต่อของสะพานคือถ้าไม่มีรอยต่อแบบนี้คือไปไม่ได้ต้องมีรอยต่อก่อนถึงจะไปได้พอมันเห็นปุ๊บเนี่ยเราเลือกทิศทางได้แต่ถ้าสมมติว่าเรายืนตรงนี้เราอาจจะไปอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีสะพานเชื่อมนะครับพอไม่มีสะพานเชื่อมมันอาจจะแบบไปต่อไม่ได้มันอาจจะแบบเลือกได้จุดเดียวอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่มีนะเก็บเพชรยังไม่ถึงถามว่าอยากได้ไหมก็ ส่วนตัวก็อยากได้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบ ผมยังรู้สึกเฉยๆยังรู้สึกเฉยๆนะยังรู้สึกมันไม่เวอร์นะครับ เอ้ยแต่หลายคนอย่าด่าผมนะ <laughs> คือผมไม่ชอบส่วนตัวไงคือแบบ มันเกือบดีแล้วมันเกือบดีแล้วนะมันเกือบดีแล้วแล้วก็ไอ้ skill เนี้ยยังโอเค แต่ naruto ก็เท่เหมือนกันนะคือส่วนตัวผมก็ชอบ naruto เหมือนกันคือมันก็ปรับมาดีอ่ะ โดยเฉพาะ skill เนี้ยผมอยากได้นะครับผมอยากได้มากนะครับแต่ skill เนี้ยไอซาสึเกะนี่คือผมก็อยากได้เหมือนกันเพราะว่า ผมยังไม่มี ulti มันอะ ก็ยังชั่งใจอยู่แต่คิดว่าน่าจะเปิดแหละ คิดว่าน่าจะเปิดจริงๆถ้าชิซุยมาก็อาจจะเปิดชิซุยต่อนะครับเพราะว่าเรายังได้ skill ไม่ครบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมคิดว่ามันก็ปรับมาดีอะแต่ว่ายังไม่มีให้ดูจริงๆว่ามันดียังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้จะลอง test ให้ดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เมื่อกี้นะผมลืมพูดไปเรื่อง skill blink ของ เรื่อง skill blink ของ ซาสึเกะเคยคิดไหมถ้าสมมติว่า bot มันเล่นน่ะแล้วคือถ้าสมมุติว่า bot แม่งใช้ skill นี้ออกจากห้อง <laughs> คือเราไม่มี skill นี้ออกจากห้องอ่ะมันจะทำยังไงวะคืออันนี้คิดเล่นๆนะคิดเล่นๆนะ ถ้าสมมติว่าเราเล่นอยู่ใช่ไหมเรากำลังจะตีมันอะแล้วมัน blink ปึ๊บออกไปจากห้องอย่างเงี้ยคือแล้วเราออกไม่ได้คือเจ๊กเลยนะคือแบบเราทำอะไรไม่ได้นะคืออย่างฮาบอกเลยแล้วมันก็แบบ มันอาจจะวิ่งเข้าออกได้แต่ว่า มันอาจจะวิ่งหนีออกไปเรื่อยๆก็ได้นะไอ้อันนี้ก็น่าคิดนะน่าคิดหรือว่ามันจะวิ่งแค่ในห้องวะคือถ้ามันวิ่งออกไปนอกห้องนี้คือแบบ what แล้วเราจะออกไปยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันคงอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ โคตรฮาเลยนะถ้าคิดได้มุมกลับกันถ้ามันเป็นบอทอ่ะ ประมาณนี้นะเมื่อกี้ลืมพูดแล้วคิดแล้วก็ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยอะไรอย่างงี้นะครับโอเค